ลมอยากจะได้ของไม้มันเบื่อที่จะหมุน
นี่มันดู อ๋อก็แบบ
เกาลัดพี่ไหน
นี่ไง
กินด้วยเยี่ยว
เออ
น้องเขาแบบเหรอ
ไอ้บอสเลยสั่งสอนใครเยี่ยวข้างนอก
ไม่บอกของบอแบบ
เออเมื่อกี้ตาเข้า
ถ้าไม่
สวัสดีนั่นก็อยู่ในสวนผมนะ
เอาใจ
อืมมีอะไรเหรอ
เราจะทำอะไรอยู่เนี่ย เราจะจัดงานไม่เสร็จ
มันบอก ฮะคุณนาย
อืมมีของเยอะเลย
ไอ้ที่ผายมึงตรวจหกโมงเช้ามาส่งหกโมงเย็น <laughs> เนี่ยเพิ่งส่งเมื่อกี้นี่นะ
นี่ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมเอานะ
บอกว่าเน็ต
ไม่
ไม่งั้น
ไม่ดี
โคตรแหลกเลย
ไม่งั้นมึงก็อดไปเหอะเน็ตไม่ดีก็
จะแหลกหน่อย
เออ
มึงก็อดเงินไป
บอก บอกคำสั่งมันมาอย่างนั้นนะงั้นผมหยุดหยุดมึงโดนหัก
อ้าวนั่นเลยเหรอ
สายนะสามแรงเลย
เอ๊ะ
ไม่ได้
มีอะไรขายบ้างเจ้าราชินีทุ่ง
เออมึงหาเงินมาแล้วกัน เน็ตไม่มีเงินเดี๋ยว
กล่องสุ่มลาบูตองกับไข่
เมียมีปัญหามีลำ
นี่คือกล่องสุ่มครับดูก่อนว่าอะไรครับ
มัน
อืมเมล็ด
มีใช้เงินมัน
ได้พังคือเมล็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวได้เมล็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ใช่ อ๋อต้นนี้
ทำอะไรดีวะอุ่นไข่หรือว่า
แต่คนใต้มันไม่น่ามีเหลี่ยมหรอกมันอาจจะไม่มีจริงๆหรอก
ไอ้ต้นนี้โคตรเยอะเลย
แต่บุรีรัมย์นี่มันไม่ได้เลย
บอกให้ทุกคนต้นนี้โคตรเยอะ
เหมือน
ที่ผมมีบ้านต้นถั่วด้วยแล้วผมพาขึ้นไป
โอ้อันตราย
ขึ้นยากอยู่ เอ้า
ไม่ใช่
เอ้า
เหลี่ยมเยอะเจ้าเล่ห์เนี่ย มันเยอะได้คนใต้แล้วก็เออ
อยู่แหลกมาก
มันอาจไม่มีจริงเพราะว่ามัน
นี่บ้านต้นไม้เรา
มันอาจจะหนีอะไรมา
นี่บ้านต้นไม้เรา
หนีบ้านมา
สูงมากเลย ดูดิก็สูงเลย
บ้านมันก็มีสวนยางมีสวนปาล์ม
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
มันต้องมีเยอะกว่านั้นไม่ให้หนีส่วนยางส่วนปาล์ม
ซึ่งผมมีสองต้น ไอ้ต้นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หนีพี่มันติดยา
ถั่ว กินถั่วอะไรหรือเปล่าเนี่ยใส่เนี่ยใบ
พี่มันติดยา
ไอ้ต้นสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เล็กเนี่ยใส่แบบนิดๆหน่อย
ส่วนนี้ก็คือต้น
ๆเก็บไว้นานแล้วมันจะซีด
ต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอามาจากไหนอ่ะ
มันก็เลยจะถ้า
นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นะไอ้ต้นที่มันขึ้นจำไม่ได้แล้วก็เยอะเยอะขึ้น
ถ้าไม่ทำนะ
ดูก่อน
มันจะลอก
เฮ้ยของเปลี่ยนไม่สนนะ
จะลอก
ของเปลี่ยนเรายังไม่สนซึ่งของผมนั้นมีต้นในตำนาน
ใช้ก็ลอกไม่ใช้ก็ลอก
ฮันนี่วัซัมไม่มีแต่มีฮันนี่วัซัมแทน ต้นโอเลนโอเลนผมมีสามต้นฮันนี่วัซัมฮันนี่วัซัมนี่ต้นน้องขึ้นอย่างนี้
อ่ะคุยกันยังไม่จบเมื่อกี้เนี่ยสรุปไม่มีใครสารภาพใช่ไหมเนี่ย
แนวสามต้น อืม
ไม่มีลูกผู้ชายเลยเหรอ
บ่ายนะ
ฮะ
ก็ไม่ได้สิ
ลูกผู้ชายไม่มีใครเป็นลูกผู้ชายยอมสารภาพเลย
มา
ฮะ
นะแม่มานี่เลยเหรอ
ใช่
ใส่ช่วยขนของแล้วพรุ่งนี้
พี่มิน
บอกให้รอ
พี่มินจะมาด้วย
บอกให้รออยู่นี่เดี๋ยวมันมา พ่อรอช่วยยกอยู่ที่บ้านนี่แหละ มันจะมาเอง
การับมา
มืดๆหน่อยก็ได้
ไอ้อ้วนมัน
เฮ้ยอย่าหัวเนื้อนั่งเก็บต้นถั่วนี่
ว่ามันเพิ่งมา
โอ้ นี่ก็จะเป็นบ้านผมปัจจุบันครับปัจจุบัน
จะเดินก็เดินไปดิ
ไม่ค่อยมี ของต้นเยอะเท่าไหร่นะ
โอ้โห
มีแต่ต้นสมัยก่อนนั่นแหละ
จะมีกระถางที่มีกำลังล้ม
บางนี่ก็ขายได้ค่อนข้างเยอะ อารับน้องเอามานี่
อ้วนมันจะช่วยมาหรือไง
ไม่รู้มันบอกว่าพ่อพ่อไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวมันมาเองพ่อคอยพ่อพ่ออยู่บ้านเปล่าพ่อรออยู่บ้านนั่นแหละเออ
ยังไม่มีของ กระลัดก่อน อู้กระลัดของโปรดเลย
ว่าอย่างนั้นไอ้ บอส
อืม
คุณนายดุป่ะเนี่ย คุณนายดุไหม ฮะ
อืมอืม
ตอบตรงๆเลยไม่ต้องกลัว
ดุหรอกตีอย่างเดียว
คุณนายดุป่ะ ตอบจริงๆเลยดุไหม
นี่เป็นต้นจากอีเวนท์ที่แล้วนะ
ดุป่ะ ฮะคุณนายสวยป่ะ ฮะ พี่เล
มีตังค์ใช่ไหม
ไอ้บอสไอ้ตะกอน
อืม
คุณนายดุไหมบอกตรงๆเลยตาเดี๋ยวตาจัดการเองไม่มีปัญหาตาช่วยเขามากเลย
ไม่
ฮะ
ไม่
คุณนายไม่ดุเหรอ
ใช่
คุณนายขี้เหร่ป่ะ
ไม่
ฮะ
ไม่
อืมพูดจริงๆ
อืม
<laughs> ไม่ไม่อย่างเดียว <laughs> คุณนายใจดีป่ะ คุณนายใจ
ใจดีอยู่
ใจดีอยู่เหรอโอ้ <laughs> คุณนายน่ารักป่ะล่ะ
อืม
ฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค
ต้องไปโรงเรียนหกโมง
ไปไหน
เขากินกะลาน้องทำไม กะลาของน้องเต็มเลย
เกือบเกือบหกโมง
อืม อืมอร่อยมาก
เกือบเกือบหกโมงก็มาแล้วก็ต้องไปโรงเรียนเลย
หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวนี้แกก็มาเกือบเกือบหกโมงทุกวัน
ว้าว ว้าว
ก็รีบมาหน่อยบอกหลานไปแต่งกีฬา
อืม อืมอร่อยมาก
ตักสอน
อืม
ตาหล่อป่ะ
ได้
โอ้โห ตอบไม่คิดเลยเหรอเออไม่ไม่คิดเลยเหรอใช่เหรอ
น่ะ
ตาจะดีป่ะ
ใจดี
เหรอ
อืมมึงไม่คิดเลย
ตาดุไหม
ไม่
ฮะ
มึงไปทิ้งขยะเลย
ตักสอนตาดุป่ะ
ไม่
ตอบสิตอบสิ
ไม่
ไม่โอ้โหแน่นอนเลยไอ้ อืม ถูกใจมากไป
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ไหนเอาขยะอะไรไปทิ้งอีก
เดี๋ยวผมไปทิ้งขยะก่อน กลับมาพอดีเลยอ้าวอีเวนต์น้ำผึ้งมาพอดีเลย แล้วน้ำผึ้งมาพอดีเลย โชคดีจัง
มีผัดถั่ววันนั้นผัดถั่ววัดกินได้ไหม
ไม่ได้เรื่อง บอกว่าแกงวัดไม่ต้องไปเอามา
วันนี้ผัดถั่วบ้าน
ต้นอะไรอ่ะ โอ้ สี่จุด
มันไม่มีน้ำตาล
สี่จุดห้า
ขาดน้ำตาล
ต้นสี่จุดห้า
บอกว่าแกงวัดมันจะไปเอามา
หัว
มันไม่อร่อยจริงๆไอ้พวกคนขายที่มันไม่
มันไม่อร่อย
เฮ้ยมีเสียงเบ็ดด้วย
มันไม่สนใจหรอก
โอ้ย
กินทีไรนะ
โอ้ยตองทอง
ชูรสเต็มคอทุกทีละโหยกินแล้วคอแห้ง
มันไม่ไม่รู้มันไม่ได้รสชาติอะกินยังไงก็ไม่ถูกปากแล้วคนปากมาก
มีเสียงอัปเดตมาด้วย
นะ กับข้าวถ้าไม่ทำเอง
ทุกคน
กับข้าวซื้อเธอยังมีนู่นมีร้านอยู่ร้านเดียวไอ้ร้านใต้นั่นน่ะร้านเดียวเท่านั้นที่จะซื้อ
มาครับ มันผมจะมาแจกนี่ครับ ผมจะมาแจกของดีครับ นั่นก็คือ ไม่มีจบ เพราะผมก็ไม่มีอยู่แล้วครับ
ก็เนี่ยเออเนี่ยเป็น
มือต้น
เป็นกล้วยเป็นทองหยิบทองหยอดเงี้ยเออน่าเอา
ต้น ทองว้าตก ถั่วของโปรดเลย
แต่นี้มันจะได้ไหมล่ะ
นี่เลยถั่วนี่ต้องมี
มันก็ไม่ได้
ถั่วระดับเล็ก อันนั้นแปลว่าอะไรอ่ะ มีใครแปลได้บ้าง
เออเดี๋ยวแม่งก็มา
มันปีนไม่ได้เลย เอ้ยโอ๊ย ผิดผิด
แต่ตัวนี้มันตัวแสบสุด
เอ้ย ยะ
ยังไม่รู้ว่าอีกตัวมันไม่ได้ซัก
ยะอุ้ยได้แล้ว
ลืม
ไง
ลืมซักผ้าวันนี้
ไปไปขายกัน อืมกะละอร่อยมากเลย เอาละครับ อืม
ไอ้สักตอบนี่มันตอบเหมือนนี่องค์การนะ
อืมอะไรก่อน
ตอบเหมือนองค์การนะไอ้สักตอบ
นี่เหรอ นะครับ
ก็ตอบภาษาเด็กกันนะ
อ่ะ
เนี่ยมันไม่ดูสภาพแวดล้อมยังไงตอบ
อืม อืม อืม
เรื่องแบบนี้ไม่มีใครสอนมันหรอก
อืมก็อร่อยมากเลย
ถึงบอกว่าเด็กมันซื่อมันไม่โกหกหรอก
ลองทำตัวยัง
กูก็จะให้ เปลี่ยนฟิตเนสอย่างเดียวเฮ้ย
อืม โตแล้ว
เอามันไปซ้อมไปซ้อมวิ่งไปวิ่งแข่งหรือซ้อมวิ่ง
โตแล้ว
วิ่งแข่ง
ที่ไหนอ่ะ
อะไรว่าจอมทองอะจอมทองอยู่ไหนใกล้ๆกับโรงแรม
เดี๋ยวไม่ให้ดูนะ
แถวโรงแรมมีโรงเรียน
แต่ว่าหน้าเดี๋ยวผมไม่ดูครับว่าอะไรสุ่มได้ดีสุดนะครับ
เขามีรถมารับไปด้วยเนี่ย
อะไร
อืม
ทุกคนมีคนให้แมงโก้กับผม
มันไม่ใช่เด็กหลังเขาถ้าเด็กหลังเขาไม่ต้องซ้อม
โอ๊ย
สนุกสนุก
เพื่อนเพื่อนเรายังปฏิเสธ
ใช่ ไม่ใช่เด็กหลังเขาถ้าเด็กหลังเขาไม่ต้องซ้อมเชื่อ
เด็กหลังเก่าก็ต้องซ้อม
ยังนะ
เออเชื่อเอ มันวิ่ง ได้
ขอให้วันตลาครับ
เป็นไรล่ะชายน้อยรถ
เนี่ย สมมติ
รถอะไรอีก
อืมเอาไงอะไรเนี่ย
ในเมืองกัน
ผมได้สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์
แจพ่อมาแขวนไว้นี่นะเนี่ยเนี่ยจะวางทะเลอะทะล่า ใช้ไม่ใช้พยายามเอาแจออกเก็บไปคาไว้นะลูก
ไปครับ ไปคือ
พ่อหลับไม่รู้เรื่องหรอก
ไข่ครับถ้าผมเคยได้แบร์บัตมาก่อนครับ ตัวห้าเปอร์เซ็นต์เลย
เออ
ถ้าดูไว้เดี๋ยวก็ทำไปด้วยครับ อุ้ย
พยายามแขวนไว้อย่างนี้อย่าไปวาง
วางให้เห็น
อืม
แล้วเธอมันเป็นไรหรือเปล่ารถ
แค่นี้แหละ
ไม่ยัง
ไปแล้ว
ตาเกี่ยเงิน
ของเดี๋ยว
มีโอกาสอ่ะ
เตรียมด้านนี้นะครับ
ทางรถจ่ายยังครับ
ไปแล้ว เดี๋ยวเพื่อนก่อน
ทางรถจ่ายยังครับ ฮะฮะ
จะไปโรงพยาบาลแล้ว
ไปเป็นไรอ่ะไปโรงพยาบาล
ไปแล้ว